นี่ก็คือคืนนี้เราจะพักกันที่นี่นะครับ
บรรยากาศดีมากครับ
จังหวัดตาก
อันนี้ห้องโถงนะครับ ห้องโถง ห้อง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 เล็กอยู่นี่
อันนี้ห้องนอน
ห้องนอนพิเศษสำหรับ
ห้องนอน
เดี๋ยวนัดลูกทีมมา
คู่บ่าวสาวนะครับ
meeting กันเนี่ย
แต่วันนี้มานอนคนเดียวห้องนี้
เดี๋ยวต้องหาคนที่จังหวัดตากแล้วนะคะ
จริงๆมีนะ
ต้องมีที่พักเออ
นี่ครับจอทีวี
เดี๋ยวนะ
ดีนะ
ใช่ไหม มีแม่บ้านสวย
เราไปนี่เราไปร้านกาแฟนั่งตามซุ้มอะแล้วก็คุยกับเจ้าของร้านกาแฟ แล้วได้
มีโต๊ะอาหารนะครับ
จิ้มจิ้มอย่างเงี้ย
อาเดี๋ยว
อันนี้ห้องนอนนะครับ ห้องนอน ห้องนอน
ๆนี่มีตู้เย็นเนี่ย
เตียงหกฟุตหนึ่งเตียงนะครับ
หันมาที่
เตียงหกฟุตหนึ่งเตียงเอ้ยเปิดไฟไม่หมดมันเปิดให้หมดเลย อือหือนั่น
รักน้องสาวแก้มเรือ
อันนี้ตู้เสื้อผ้านะครับ โอ้มาเปิดไฟไม่หมดพอเปิดไฟหมดนี่อื้อหือ
เอ๊
สว่างจ้า
สว่างจ้าเลย
เอาเซเซ
สว่างจ้าเลย ไปเปิดไฟห้องห้องใหญ่อะ
โอ้โห
โอ้โหนี่คุณจะได้เห็น
ไฟสว่างจ้าเลย
นี่เป็นไม้ล้วนๆเนี่ย
เขาสะอาด
เป็นไง
ไม้ล้วนนะเนี่ย
อ่ะไม้ล้วนเลยเนี่ย
โอ้โหหอมด้วยอ่ะ
ยังไงวะ นะ
ห้องก็ทำดีมากเลย
ไม้สักทอง
นี่เป็นอะไรที่แบบ
ก็ดีเลย
ไม้สักทอง
หอมมากเลยอะ
นี่ คุณเจริต
นี่
อันนี้อันนี้ไงอ๋อ
นี่มันเหมือนมันก็รู้เลย
นี่ไงพี่ชัยไง
เออมันรู้เลย
ลูก
ไม่รู้คนเดียว
อันนี้ห้องนอนมีห้องน้ำในตัว นะครับ สุดยอดเลยนะครับ
เราก็พี่ก็นอนสองเตียงนอนเตียงนึง ได้ห้องพอดีเลย เออ
เนี่ยมันจะริตจะขับมาได้หายเหนื่อย
โอ้ยมีตู้ยงตู้เย็น
เออนี่